สวัสดีค่ะก้อยบ้านยาการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนกัน ค่าจะส่ง 100 บาทแบบเหมา นะคะ ก็จะกี่กระถางก็ได้ 100 เนาะก็เบอร์โทรติดต่อแม่ค้าเหมือนเดิมเลย 0896731637 นะคะ ที่สวนยังไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าวันนี้มีไม้อะไรที่อัปเดตให้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ต้นแรกนะคะ ต้นใหญ่หน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้ ถ่ายข้างหน้าให้ดูเลย ตัวนี้คือเอสคูริโตหรือผู้ฉลูยักษ์นะคะ อันนี้อยู่ในสเปกนัมมอสเนาะก็อยู่ในกระถางหน้า8นะคะ อันนี้รากเขาเดินดีแล้วเนาะแล้วก็ถ้าลูกค้าได้ไปลูกค้าต้องเอาไปเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ เป็นกากมะพร้าวแช่น้ำนะคะ ล้างสารเทนนินออกก่อนเนาะอันนี้คือการชำสเปกนัมมอสก็คือทำให้รากเข้ามาไวนะคะ ก็พอดีร้านเขาชำตัวนี้มาให้เนาะอันนี้กระถางนี้อยู่ที่200 บาทเนาะ กระถางใบใหญ่ๆเลยเอสคูริโตแต่ใบล่าสุดเขามีตำหนิมาใบหักกลางนะคะ ขอคนรับได้เนาะ200 บาทนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย อันนี้เอาไว้ในบ้านได้ฟอกอากาศได้นะคะ200 บาท ต้นใหญ่ๆเลย เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูเนาะ นี่นะคะเอสคูริโต ไซส์ใหญ่เลย ใบใหญ่มาก ใบ ใหญ่กว่ามือแม่ค้าอีก <laughs> นี่นะคะ ไซส์นี้200 บาทเนาะกระถางหน้า8นะคะ อย่างนี้เลย ลากเข้ามาแหละ หรือลูกค้าจะเอาไปตัดยกยอดได้เลยนะคะ อันนี้คือใบเขาเนาะ200 บาทนะคะ เมื่อก่อนแพงมากไม้เขียวแต่ ราคาสูง แล้วต่อมากันที่วินสัน ตัวนี้ไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นวินสันไข่ปลา แต่ไม่แน่ใจว่าเขาผสมอะไรมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ขอที่กระถางละ150 บาทนะคะ วินสันเนาะ วินสันไข่ปลานะคะ หรือ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่อหนึ่งจิรชัยหรือเปล่านะคะ วินสันไข่ปลาเนาะ150 บาทนะคะ อันนี้ใบใหม่มาอุ้ยด่างสเตียสวยมาก แต่ใบล่างๆเขามีตำหนิ ไม่มีผลต่อการเลี้ยงเนาะ อันนี้ถ้าไม่อยากเห็นมันเป็นรูๆตัดออกเลย <laughs> แต่ใบใหม่มาสวยเลย150 บาท มี2ต้นนะคะ อันนี้ต้นที่สองเนาะอันนี้ น่าจะด่างครึ่ง แต่ไม้ด่างเนาะอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ด่างน้อย อันนี้ก็ด่างน้อยนะคะตัวนี้ก็ด่างน้อย รอลุ้นหลอดใหม่นะคะ150 บาทนะคะ วินสันไข่ปลา แล้วก็มากันที่ซันโตโซมานะคะ อันนี้ มีลูกแล้ว1ต้น 2ต้นนะคะ ซันโตโซมาใบเขาสวยมาก เป็นตระกูลอะโลคาเซียนะคะ อันนี้ก็150 บาทเช่นกันนะคะ วันนี้ไม้เบาๆเลย วันนี้ มีไม้เบาๆมาแบ่งปันนะคะ แล้วก็มาที่ สุวรรณภูมิด่างเนาะอันนี้แม่ค้าตัดใบที่เสียออกนะคะ กระถางนี้ขอที่160ละกันเพราะว่าเซลล์ลงมาเลยจากกระถางละ200เนาะ160 บาทนะคะเซลล์เลยวันนี้ ทั้งสองกระถางเลย แม่ค้าอยากได้เงินไปหมุนหาซื้อไม้ต้นอื่นเข้ามานะคะอันนี้ก็160นะคะ วันนี้เซลล์ให้เลย แล้วก็ต่อมากันที่ เสน่ห์จันดำ ที่แม่ค้าลงสตอรี่ไว้เนาะอันเนี้ย ไม่รู้ว่าหนอนเขามากินตอนไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันดำ เขาเข้าฟูแล้ว เข้าฟูเลยเข้าฟูทั้งใบเนาะหลอดใหม่มาแล้วนะคะ อันนี้แม่ค้า แบ่งให้ที่200 บาทเนาะเสน่ห์จันดำฟูมินนะ200แล้วก็มีกวัก มรกตด่างเหลืองอันนี้ขอที่ อันนี้เซลล์ให้เลย120 บาทเหลืออยู่2กระถางนะคะ120แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นยอดทองเนาะ ยอดทองวันนี้แม่ค้าให้ที่80 บาทนะคะ วันนี้80มี2กระถางนะคะกระถางที่1กระถางที่2กระถางนี้จะใหญ่หน่อย ยอดทองนะคะ80 บาท ได้มา2กระถางเนาะแล้วก็จะมีตัวด่างเหลืองไซส์ใหญ่ อันนี้750เหมือนเดิม อันนี้ลดให้สุดๆแล้ว <laughs> 750นะคะ รากเดินดีแล้วนะ750นะคะ มี2กิ่งเนาะ แล้วก็มาที่ วันนี้จะมีตัวไทคอนต้นเล็กนะคะ ไซส์มินิ อันนี้มีจำนวนอยู่8เนาะ มีไม่ใช่8สิมีอยู่7กระถางนะคะไทคอนกระถางละ100นะคะ ไทคอนตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อเยื่อเนาะ มีอยู่ทั้งหมด7กระถางเดี๋ยวถ้ายังไงลูกค้าขอดูรูปเพิ่มเติมได้เนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ มี7กระถางไทคอนนะคะ อย่างนี้เลยอันนี้ต้นใหญ่หน่อย100บาทไทคอน100มอนเตอร่าไทคอนนะคะ อันนี้ก็100แล้วก็ต่อมากันที่ระงด ขาว มาเบิลนะคะตัวนี้ตัวมาเบิลเนาะ กระถางนี้ขอที่150บาทนะคะ150เนาะ150 10150แล้วก็ต่อมากันที่ Green Congo Hybrid Green Congo Hybrid ก็ยังอยู่ทั้งสองต้น วันนี้เซลล์ให้เลย160บาท กระถางที่1กระถางที่2 160นะคะวันนี้เฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะ แล้วก็จะมีอัลโบวันนี้มีอัลโบมาด้วย อันเนี้ย ไซส์เล็กหน่อย แต่ลายเขาสวยมาก นี่นะคะลากทะลุกระถางแบบนี้เลย ลูกค้า ได้ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะไซส์นี้ต้นนี้ อันนี้ขอที่150บาทนะคะอัลโบนะคะ มอนเตอร่าอัลโบนะ150แล้วก็จะมีอีก2กระถาง ทั้งหมดมี3กระถางอันนี้กระถางที่2นะคะ150บาทนี้ใบใหม่แต่ก้านเขาจะยาวหน่อยอันนี้เอาไปตัดยกยอดได้แล้วไปตัดยกยอดให้เขาแตกขึ้นมาอีกก็ได้ ตัดตรงนี้ แต่ตรงนี้ได้เลย ที่เขามีรากเนาะ ใครทำเป็นเอาไปทำได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาแตกหน่อใหม่เนาะอันนี้150เหมือนกันมี3กระถางนะคะ มี3กระถาง มีกระถางที่3อันนี้จะก้านเล็กหน่อยแต่รากอากาศเข้ามาแล้วอันนี้ลูกค้าเอาไปล่อรากแล้วค่อยตัดก็ได้นะคะเปอร์เซ็นต์รอดเขาจะสูงกว่านี้เนาะ ล่อรากนะคะ150มอนสเตอร่าอัลโบนะคะอันนี้ใบใหม่ล่าสุด อันนี้ก็ใบใหม่ล่าสุด นี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะใบฮาร์ปเลย ถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่กล้าตัดเนาะหนูให้แนะนำ ให้ ล่อรากไว้แบบนี้เนาะ ถ้าเขามีรากอากาศแล้วก็ เราเอาขุยมะพร้าวก็ได้หรือจะเป็นมอสก็ได้นะคะล่อรากเขาไว้เนาะให้เขามีรากหาอาหารนะคะอันนี้มอนมิ้นแม่ค้าล่อรากไว้เนาะ อย่างนี้เลยหา ตรงเนี้ยเขาจะมีรากแล้วแม่ค้าเอา มอสสด ห่อเขาไว้แล้วก็เอาแก้วเหมือนทำการล่อรากนะคะตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ ตัวนี้จะเป็น กวักอินโด ต้นที่แล้วแม่ค้าเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะคะSP Java นะคะ หรือกวักพระพรหมอินโดด่างก้านแดงนะคะ หลอดใหม่มาแล้ว อันนี้เขายังขายกันแพงอยู่เลย แม่ค้าขอ 1,000 บาทเช่นเดิม อันนี้ถ้าไม่ไปแม่ค้าจับตั้งแม่แล้ว 1,000 บาทนะคะ SP Java นะกวักพระพรหมอินโดดะ ก้านแดงนะคะ แล้วก็จะมี ไม้เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นภูงาช้างกระถางเล็ก ภูงาช้างกระถางอยู่หน้า3นะคะ ภูงาช้าง35 บาท3ต้นร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีกวัก ตัวนี้จะเป็นกวักกวนอิมเนาะ35 บาท แล้วก็จะมี อะไรนะ เล็บคุดใบผักชีนะคะ อันนี้ก็35 บาทนะคะ35 บาท 3 ต้นร้อยเลย อันนี้พี่ๆเอาไปแซมกับ ต้นอื่นได้นะคะ อันนี้จะเป็นช้อนเงินช้อนทองเนาะ35 บาทเช่นกัน ก็ เดี๋ยวไปกันที่ แล้วมาต่อกันที่กุ้งมาโย กุ้งมาโยยังอยู่นะ อันนี้ตัดเอาไปยกยอดได้แล้วนะคะ อันนี้เหมือนเขามีตุ่ม ที่พร้อมจะแทง อันนี้ก็ลากมาแล้วเนาะ650 บาท กุ้งมาโย กุ้งด่าง X กับมาโยนะคะ แล้วก็จะมีเลกาซี่ที่ต้นเล็กที่ยังปล่อยให้ได้อยู่นะคะ อันนี้ 1,000 บาทเนาะ มอนเดริเลกาซี่ 1,000 นะคะ ไซส์เล็กวางข้อนะ ใบแม่เขาร่วงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ยอดเขาเนาะที่ตัดยอดมา ตัวนี้จะเป็นยอดเขา ตัวนี้เลย ยอดของเขาอันนั้นจะเป็นไม้วางข้อนะคะ อันนี้ยอดเขาเนาะ ยอดก็ ถ้าพี่คนไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ตัวนี้คือกุ้งมาโยฟอร์มที่เขากำลังจะแปลงร่างนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่ร่างสุดท้ายเนาะ ตัวนี้ใบล่าสุดเขาจะเป็นแฉกๆอย่างนี้เนาะ อันเนี้ยด่าง เกือบไม่ด่างแต่ด่างมาเนาะ ตัวนี้ที่ ตัดยอดไป อันนี้กุ้งมาโยนะคะ เป็นไม้ไฮบริดเนาะ พี่ๆคนไหนยังไม่มีอยากได้เก็บสะสมเก็บได้เลยนะ ช่วงนี้ ราคากำลังลงเลย แล้วก็จะมี กอลิ ด่างน้อย กอลิด่างน้อย อันนี้ใบใหม่ด่างนะ ด่างน้อยๆ ด่างน้อยๆนี้โตไวมาก อันนี้ขอที่700 750ไม่เอาดีกว่า กระถางนี้ขอที่650 บาทนะคะ650นะ ด่างน้อย ด่างสวยๆนี้ยังหลักพันนะคะ ก็ วันนี้ น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะ พอดีหนูก็ ช่วงนี้ไม้พยายามหาไม้แปลกๆมาให้พี่ๆกันนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ค้าคนนี้ เหมือนเดิมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ไปเจอกันคลิป หน้าคลิปต่อๆไปเนาะว่าจะมีไม้ตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะคะ จะพยายามหาไม้ที่แบบว่า พี่ๆที่ยังไม่มีกันเนาะก็พยายามหาอยู่ราคาเบาๆที่จับต้องได้นะคะ อันไหนยังแรงอยู่ก็หนูก็ยังไม่มีทุนที่จะซื้อเข้ามาเนาะก็ต้องรอแบบ ให้พี่ๆ F ตัวเก่าๆก่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวแล้ว สวัสดีค่ะ